เอาละครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง anpan Say-Game วันนี้เราก็ยังอยู่ในเกม The Sims สี่ นะครับผมมา มาตามติดชีวิตของหนุ่มคนนี้เหมือนเดิมนะ <laughs> เลยนะฮะหลายๆคนถามถึงนะบอกโอ้อยากเห็นสมทวยมากนะฮะ นี่ครับ เรามาดูชีวิตของสมทวยมวยศรีเหมือนเดิมนะครับถ้าใครเคยดูไลฟ์แล้วจะรู้นะครับผมว่าความเดินตอนที่แล้วสมทวยนั้นก็ มีปากเสียงนะครับผมกับเพื่อนบ้านประมาณ สองสาม คนนะเรียกได้ว่าแบบไม่ญาติดีกับใครเลยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะให้สมทวยออกไปหาเงินนะครับผม ส่วนอาชีพเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสมทวยนั้นจะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมอ่ะเรามาดูค่าสถานะของสมทวยกันก่อนเลย ปึ๊บ แน่นอนครับเหมือนเดิมทุกๆครั้งครับความสนุกสนานสมทวยไม่ค่อยมีครับส่วนใหญ่จะอารมณ์เสียเป็นเป็นเป็นส่วนมากนะครับผมแล้วก็ตามอัตภาพเลยครับตอนนี้ มา เราพาสมทวยไปหาอาชีพกันนิดนึงนะครับผม มีการลงทะเบียนกับกระทรวงแรงงานด้วย <laughs> ลองดูก่อนนะหาอาชีพก่อนนะครับ มาดูว่าจะได้อาชีพอะไร มีนักวิทยาศาสตร์ไม่น่าเหมาะครับนักสืบไม่เหมาะใหญ่เลยนะนักแสดงชายยิ่งยากครับแพทย์นี้หูห่างไกล อืม civil designer นะดีไซเนอร์ก็คงห่างไกลครับ education ยิ่งไม่ต้องพูดถึง engineer เอาไปไกลๆครับรอกฎหมายโอ้ไม่น่าฮะถ้าเป็นนักโทษยังพอไหวอยู่ครับผม อันนี้อะไรเนี่ยออฟฟิศใช่ไหมน่าจะไม่ไหวครับจิตรกรโอ้ไม่ไหวไม่น่ามีครับ ทหารโอ้เป็นไม่ได้ครับสมทวยใจร้อนครับทำสวนเหรอครับเอ้ยนี่ก็ไม่แน่นะนักทำอาหารนี่น่าจะไม่ได้สมทวย มีนักกีฬานักกีฬานี่อาจจะพอไหวนะสมทวยนะ เอ่อนักธุรกิจนะครับนักบันเทิงอ่ามีแบบเล่นดนตรีเล่นดนตรีนักบินอวกาศเลยไหมเอาสมทวยแบบพีคๆเลยไหมแบบเป็นคน angry อย่างเงี้ยอารมณ์เสียครับไปตบตีคนอวกาศนะ มีนักวิจัยนักวิจารณ์ด้วยนะครับ นักเขียนโหเดี๋ยวนี้อาชีพเยอะมากนะผมไม่เคยเล่นซิมเลือกอาชีพนะ พอมาเล่นตอนนี้แบบเนี่ยคือแต่ละอาชีพก็จะบอกก่อนนะว่าเนี่ยเขาจะบอกเลยนะครับผมว่าเออลักษณะอาชีพเนี่ยประมาณไหนนะแล้วก็ ขนาดนี้เปิดรับสมัครนะครับเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือเนี่ยมีบอกตำแหน่งด้วยนะครับได้เงินเท่าไหร่สามสิบเอ็ดซิโมเนียนต่อชั่วโมงนะครับผมทำงานตอน สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะมีแบบมีวันหยุดให้สองวันนะครับเป็นเป็นอาทิตย์กับจันทร์ นี่ครับมีบอกเลยนะมีงานสายลับด้วยนะเฮ้ยสมทวยเป็นสายลับดีไหม มีสไตลิสต์นักโน้มน้าวนะครับอาชญากรดีกว่า นี่ขนาดนี้เปิดรับสมัครผู้ร้ายเป็นชายนะทุกคน ทำงานได้แค่เก้า เก้า เก้าซิโมเนียนต่อชั่วโมงนะ แต่ทำงานตอน ห้าทุ่มถึงตอนเที่ยงนะครับทำทุกวันด้วย โอ้โห ไม่ใช่ว่าซิมทุกคนอยากจะเล่นตามกติกานะครับผมคุณสามารถที่จะสนุกไปกับการสร้าง เงินเป็นกอบเป็นกำจากการทำผิดกฎหมายได้นะครับสาขาอาชีพมาเฟียและผู้ให้คำปรึกษานี่ผมว่านี่แหละ เนี่ยอันอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วครับนักชงกาแฟนักประดาน้ำผู้ใช้แรงงานใช่ไหมพนักงานภัตตาคารจานด่วนนู่นนี่นั่นไม่มีอะไร work เท่านี้แล้วครับ สมทวยครับ สมทวยมวยศรีต้องอาชญากรครับตอบตกลงทันทีครับ เรียบร้อยครับ นี่ฮะ ตอนนี้เวลากี่โมงตอนนี้ เก้าจุดสามหนึ่ง พี เอ็ม นะครับผมก็ อ๋อ ห้า พี เอ็ม นะ ตอนนี้สามทุ่มนะครับ ประมาณสามทุ่มนะสมทวยตอนนี้น่าจะได้งานทำแล้วครับมีงานทำแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสมทวยจะเป็นยังไงนะในช่วงทำทำงานนะอ่ะ ก่อนอื่นก็ มาดูนิดนึงฮะบ้านก็เงียบๆครับนี่มีคนเดินผ่านเฮ้ยไปทักทายก่อนทักทายสาว สมทวยเฮ้ยเร็วลุกลุกไปทักทายสาว สาวอยู่ตรงข้ามบ้านเนี่ยเฮ้ยไป ไปจีบสาวหน่อยอืมใช้เสน่ห์สมทวยนิดนึงฮะ โอ้สวัสดีคุณชื่ออะไรครับเอ้ยเจคนนี้ทำไมอ้วนจังเลยเนี่ยท้องปะเนี่ย ท้องปะเนี่ย ทำความรู้จักครับทำความรู้จัก นี่ฮะท้องแม่ทุกคนดูดิผมว่าเนี่ยเจ๊เขาท้องนะ เหมือนจะท้องเลยอะ แต่ยังเป็นวัยหนุ่มสาวเหมือนสมทวยป่ะสมทวยอ๋อก็วัยหนุ่มสาวนะ เออเพิ่งอย่าเพิ่งให้ไปครับชวนคุยครับผมทำความรู้จักนะครับ ได้รับทักษะเสน่ห์นี่สมทวยมีเสน่ห์ด้วย สมทวยมีเสน่ห์ครับ เอ่อ ถกเถียงเรื่องอาชีพถกเถียงการเมืองนะครับไม่ประทับใจครับแบ่งปันภาพถ่ายครับ คุยโม้เรื่องทรัพย์สมบัติครับอ่ะโม้ครับบ้านบ้านไม่รวยครับแต่ขี้โม้ฮะ เออบ้านฉันน่ะมีเยอะนะว่ามีรถสปอร์ตมีทุกอย่างเลยนะเออเธอสนใจเปล่าแบบไปนั่ง
Balaboy Gamus,
รถไปนั่งบ้านเราอะเออ
Awavine,
บ่นเรื่องสภาพอากาศสนทนาเกี่ยวกับสิ่งที่สนใจนี่
Yatufeb Karali, Benarla Deroy,
ตอนนี้เรากำลังป้อหญิงครับเราต้องแบบนิดนึงฮะสมทวยครับ
Lish, Fumu, Watso, Watso,
หาหญิงไม่ต้องหายากครับเดินข้ามถนนไม่ลงทุนครับเนี่ยฮะบ้านอยู่นี่เดินข้ามถนนมา
Chima
นั่งตรงนี้ก็ป้อหญิงได้ครับเดี๋ยวหญิงเดินผ่านก็เรียกมาป้อครับเอาหญิงหนีไปไหนแล้วเนี่ยหญิงเฮ้ยไปไหน อย่าบอกว่าเดินเข้าบ้านเรานะ เอาจริงดิเพิ่งรู้จักกันเข้าบ้านเลยเหรอ มานั่งเล่นคอมห้องผมเฉยเลยเอ้ยอย่างนี้ยังไงเนี่ยเฮ้ยเธอเข้ามาห้องเรานี้ไม่ได้แล้วนะ ถ้าเธอกล้าเข้าห้องสมทวยแบบนี้เธอถือว่าใจกล้ามากนะครับกล้าเข้ามาในห้องสมทวยนะอย่างงั้นสมทวยต้องป้อล้อครับ <laughs> น้องๆอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะ <laughs> สมทวยมีป้อล้อครับบ้านเมื่อกี้โม้ไว้ว่าบ้านหลังใหญ่เลย <laughs> โอ้แบบจริงๆมันเป็นแค่บ้านพักธรรมดาคือแบบจริงๆแล้วบ้านเรามันหลังใหญ่กว่านี้นะ มาถามหน่อยว่าวันนี้เป็นเป็นยังไงบ้างครับ นี่นี่นี่ถามถึงเรื่องนอนดูดาวหน่อยชวนสาวนอนดูดาวนะ เออ ชวนคุยชวนคุยรีไปเลยครับไม่ต้องเสียเวลานะฮะ มีเข้ามาครับ สวัสดีครับทักทายอ๋อมีคนแบบทักมาทักทายนะโอ้นอนดูดาวโอ้โรแมนติกสุดๆสมทวยป้อหญิงครับโอ้โหเจ๊ก็เอากับเขาด้วยนะโอ้โหเฮ้ยนอนดูดาวด้วยอ่ะ
Uli. Kama?
มีแรงบันดาลใจครับ
Rimano?
โอ้นอนดูดาวกับทรายหน้าบ้าน <laughs> ดูนะโอ้โหโลกนี้มีสองเรานะ นอนดูดาวกับทรายหน้าบ้านนะครับ โอ้ มาสนทนากันแบบล้ำลึกกันหน่อยดีกว่าไม่รู้คุยเรื่องอะไรนะครับ พูดเรื่องความฝันนะฮะลุงลุงอะไรเนี่ยเฮ้ยลุงมาจากไหน มาทำไม
Wanuba?
ลุง
Von
ลุงมาไม่ดูเวล่ำเวลาเลยนะลุงแบบ เฮ้ย ต้องแนะนำตัวอย่างหยาบคายครับเพราะลุงเขามาแบบไม่มีเวล่ำเวลานะแบบเนี่ยคนกำลังแบบเนี่ยจิ้มจิ้มชี้ชี้กันอยู่นอนดูดงดูดาวไม่สนใจครับช่างหัวลุงครับตอนนี้ ปล่อยลุงเขารอไปครับ มาทำไมครับลุง แนะนำตัวหยาบคายทันทีครับลุงไม่ควรจะมาที่นี่ตอนนี้นะเพราะว่าสมทวยกำลังป้อหญิงอยู่นะลุงมาทำอย่างนี้ไม่ได้ดูนะ
Hmm.
ลุงจะมาแบบมาคุยตอนดึกดึกดื่นๆอย่างนี้ไม่ได้ นี่ฮะ ลุงมาทำอย่างนี้ไม่ถูก นี่ฮะ คนกำลังแบบเนี่ยป้อหญิงอยู่อ่ะ มีอะไรสนทนาเกี่ยวผมขอต่อยลุงก่อนได้ไหมเนี่ย เบ่งกล้ามโชว์ลุงนี่บอกลุงไปไกลลุง ลุงมาเยอะแยะตรงนี้เนี่ย
Chunk. Reputation. Apollo Chaba. Peldo Dabishi.
อ๋อนี่มีแบบเจ๊รู้จักเหรอเจ๊เจ๊รู้จักลุงเหรอครับ ลุงแบบลุงเริ่มแดงแล้วดูหมิ่นลุงอ่ะต่อยลุงอ่ะหมั่นไส้ฮะลุงมาไม่รู้เรื่องรู้ราวนะ ลุง
Lerna.
มีสารภาพว่ากลัวแวมไพร์ด้วยนะครับผม
Uba Buena. Conflibo Daba. Subao Habari. Umfront Nibahana.
ลุงจะแดกเราแล้ว อะลุงเป็นแวมไพร์ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดลุงคนนี้เขาเป็นแวมไพร์นะทุกคน
Kaba Gaba Pomere Guas. Conflibo. Barangi? D Z Bobna.
ต่อยกับเขาเขาจะชนะไหมเนี่ยต่อยกับแวมไพร์ เอาอะไรไปชนะนะ แล้วเราจะแบบอยู่ อ๋อเฮ้ยโหสาวหนีเลยลุง สาวหนีเลยอ่ะลุงโหโคตรแบบ ลุงแบบ ลุงแย่มากฮะเริ่มหิวนะ ถกเถียงเล่นเพลงครับดูหมิ่นครับลุงแบบไม่ได้ฮะ โม้โม้เรื่องทรัพย์สมบัตินิดนึงฮะบอกลาด้วยครับถ้าไม่ไปอีกนี่มีต่อยนะลุงบอกเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ ลุง ลุงจะมาใช้วิชาอาคมตรงนี้ไม่ได้นะลุงนะ โอ้ลุงแบบใช้วิชาอาคมนะครับตะคอกครับแบบนี้ไม่ได้ครับ ลุงลุงเอาอีกแล้วลุงจะสิงผมแล้วทุกคน เฮ้ย ลุงลุงจะมาใช้ชีวิตแบบนี้หน้าบ้านผมไม่ได้นะลุงนะสมทวยไม่ยอมนะลุงไปแสดงอภินิหารที่อื่นไม่ได้เหรอลุงไม่ยอมลุงเอาอีกครับ ลุงหายไปเลยเฮ้ยลุงกลับมาอีกแล้วนะ โอ้โหลุงเล่นอะไรเนี่ย ลุงลุงมาเล่นอะไรตรงเนี้ย ถ้า จะให้บอกกี่ครั้งลุงถ้าจะแสดงมายากลลุงควรไปเล่นที่อื่นนะสมทวยบอกยอมไม่ได้นะฮะ ผลักเลยครับ ลุงแสดงอภินิหารมากไหมสมทวยอ้าวเข้ามาในห้องนะ มานั่งคุยในบ้านผมได้ยังไงลุงผมไม่เคยอนุญาตลุงเข้ามานะ ลุงลุงไม่ได้ตั้งใจอ่ะคือแบบร่างกายลุงมันขยับไปเองอ่ะ ลุงอธิบายอยู่นะครับบอกสมทวยบอกสมทวยจะยอมไหมเอามาลองดูกันนะ ไม่คุยครับไม่คุยครับเราแบบสายแบบสายหาเรื่องครับ ต่อสู้กับแวมไพร์เลยครับ ห้าวหาญครับ มีห้าวหาญครับ ต่อยกับคนโลกไม่จำครับต่อยแวมไพร์เลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วหิวข้าวด้วยโมโหหิวนะสมทวยโมโหหิวง่วงก็ง่วงนะครับ ต่อยไม่ได้หรอ เฮ้ยต่อยไม่ได้ รู้สึกต่อยไม่ได้ครับ งั้นก็ช่างลุงแล้วกันทำอะไรลุงไม่ได้แล้วนะฮะรู้สึก โอ้ตายละลุงแกอภินิหารอย่างเดียวเลยนะสมทวยบอกช่างลุงแล้วครับนอนแล้วครับ ตามสบายให้ลุงแล้วแต่ชีวิตลุงอยากจะทำเลยแล้วกันลุงจะปล่อยพลังไงก็แล้วแต่ลุงเลยนะนะเดี๋ยวตอนเช้าต้องไปทำงานด้วยข้าวไม่ได้กินนะลุงนะ ไปนะสมทวยนอนแล้วครับ สมทวยง่วงฮะค่าความสนุกลดครับค่าความหิวลดครับเดี๋ยวมีตื่นโมโหหิวนะลุงยังไม่กลับนี่มีต่อยแน่นอนครับแวมไพร์ก็แวมไพร์นะฮะ ให้ลุงเขากระโดดยกแยกยกแยกอ่ะไปแล้วลุงวาร์ปหายไปแล้วครับอ๋อแบบแดดออกใช่ไหมลุงหนี โถ่เอ้ยแดดออกลุงหนีหนึ่งวันกับสมทวยไม่มีอะไรเลยครับข้าวไม่ได้กินนะนอนไม่ได้นอนนะ ตอนนี้คือหิวหนักมากครับ หิวมากนะ พลังงานน่าจะพอแล้วมั้ง สมทวยหิวมากทุกคน พอแล้วแหละ ตื่นได้แล้วสมทวย สมทวยไปหาอะไรกินหน่อยไป ไปไปไปเข้าใจไปเข้าห้องน้ำก่อนอ่ะเสร็จแล้วก็ออกมาหาอะไรกินหน่อยอ่ะ หาอาหารแสนง่ายนะครับผม อาหารที่เหลือจานหนึ่งไม่ต้องเสียเวลาทำครับมีสลัดจำได้ครับอยู่ในตู้เย็นเอามากินสมทวย หูฟังไร้สายถูกเพิ่มลงในช่องเก็บของสมทวยเรียบร้อยแล้วเฮ้ยได้มาจากไหนอะ ห้องเก็บของเหรอไหนดูดิ นี่ป่ะ นี่ไง โหเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ฟังเพลงเลย นี่เอ่อมี S Pop Hip Hop Hip Hop สมทวย สมทวยครับฟังเพลงฮะ สมทวยเล่นเกมอยู่นะตอนนี้แบบค่าชีวิตสมทวยมันแบบนี้มากนะโหแต่กับข้าวไม่อิ่มอ่ะ ตอนนี้คืออะไรเนี่ยอยู่ท่ามกลางของใช้เก่าๆนะโอ้สมทวยไม่ชอบครับ <coughs> สมทวยเริ่มรู้สึกว่าของใช้สมทวยมันเก่านะ คือแบบไม่ไม่มีไม่ถูกใจด้วยนะครับอันนี้คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน มีแก้วน้ำนะ ล้างจานโอ้โหกินน้ำแล้วมากองไว้แบบ ซกมกมากเลยทุกคนดูดิ สมทวยอะเล่นเกมครับชีวิตไม่เหมือนเด็ก gamer นะใส่หูฟังดูดิฟังเพลงเล่นเกมดูโอ้โหสมทวยชีวิตจะดีไปไหนเนี่ย สมทวยมวยสีนะครับผม มีสาวเดินผ่านหน้าบ้านอีกแล้วสมทวยเฮ้ยจีบสาวดีกว่า กินข้าวไปจีบสาวดีกว่าครับ จับสมทวยกินข้าวแล้วจีบสาวเฮ้ยพอแล้วไม่ต้องเล่นแล้วเฮ้ยออกมาออกมาออกมา กินข้าวไปจีบสาวดีกว่าไป เสิร์ฟมื้อเที่ยงไหมเอาแบบ วันนี้ยอมกินแพงหน่อยแล้วกัน ไส้กรอกถั่วไปยอมเสียตังค์นะครับตังค์ก็ไม่ค่อยจะมีนะสมทวย ดูฮะ นี่ครับตังค์สมทวยมีอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบห้า ซิโมเนียนนะนี่ได้ตั้งแต่เริ่มเกมนะครับผมมีแต่ออกนะตอนนี้รายรับยังไม่มีครับมีแต่รายจ่ายนะ ล่าสุดจำได้ว่าอ่าก่อนที่ผมจะจบคลิปก่อนหน้านี้ครับมันมีแบบว่า มันมีแบบเขาบอกว่าเออให้ สมทวยอ่ะแบบคอร์รัปชันเลยสักอย่างเนี่ยครับมันจะได้เงินนะ บ้านนี้เหมาะกับผู้ชายอยู่มากฮะทุกอย่างต้องเน่าๆนะ สมทวยเอ้ย กินน้ำไงหกเนี่ยเอ้ยถูพื้นดิเดี๋ยวมันลื่นล้มหรอก สมทวยฮะสมทวยเตรียมตัวนี้ต้องไปทำงานวันไหนเนี่ยงงมากนะ เห็นบอก ห้า พี เอ็ม มีเวลาอีกชั่วโมงเดียวเองจะได้ทำงานแล้วนะเฮ้ยเอาข้าวไปเจ็บก่อน นำเข้าช่องเก็บของครับ สมทวยนี่จะเล่นคอมอย่างเดียวแล้วนะชีวิตสมทวยเนี่ย เก็บแก้วหน่อยไหมเดี๋ยวจะออกไปแล้วเฮ้ยล้างจานนะ ให้สมทวยล้างจานก่อนนะครับ ล้างให้หมดเลยไหนๆจะล้างแล้วล้างทีเดียว เดี๋ยวไม่อยู่บ้านนะสมทวย เฮ้ย อาบน้ำครับสมทวย รู้สึกอึดอัดครับอันนี้ผมไม่สนใจสมทวยนะ สมทวยกำลังสนุกกับการอาบน้ำนะครับผม นี่จริงๆต้องไปทำงานแล้วไหมเนี่ยมันไปทำงานยังไงเนี่ยเดี๋ยว ผู้ร้ายเป็นชายนะครับสรุปผมได้งานนี้ไหมเนี่ย ไปทำงานนะมันต้องกดไปเองปะ เนี่ย ไปทำงานนะโอเคสมทวยไปทำงานแล้วหยุดอาบน้ำไป ไปทำงานครับสมทวยออกไปทำงานแล้วทุกคนตอนนี้สมทวยอยู่ที่ทำงานนะเรามาดูค่าพลังสมทวยนิดนึงนะครับช่วงที่อยู่ที่ทำงานนะ รู้สึกมีความมั่นใจครับสมทวย อ๋อเป็นไงล่ะ รู้สึกว่างานนี้จะเหมาะกับสมทวยจริงๆแหละทุกคน ระหว่างนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ครับเราก็ต้องรอครับ ต้องการขาดงานบอกเฮ้ยไม่ดิ ไม่ขาดสิแต่อยากเห็นงานที่ทำงานสมทวย <laughs> กลับมาบ้านแล้วได้เงินมาหกสิบสามซิโมเนียนครับเอ้ยโอเคอยู่วันนี้กินไปแค่สิบห้าเอง ใช่ป่ะ งานก็ไม่ได้อะไรมากนะพลังงานความหิวนะอ่ะกินข้าวนิดนึงแล้วก็ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เอ๊ะจำได้ว่าเรามีอาหารอยู่นะครับ ดูในกระเป๋า นี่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 ออกมากิน โอ้ยไง ไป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 นั่งกินข้าวครับ เรามีกับข้าวอยู่นะฮะ ทำมาครั้งหนึ่งก็กินได้หลายมื้ออยู่นะ โอเคอยู่นะฮะ นี่ครับ กินเสร็จอาบน้ำนอนครับ แล้วพรุ่งนี้ก็ออกไปทำงานใหม่ครับ ช่วงนี้ต้องทำงานทุกวันนะ โอเคครับ กินเสร็จแล้วนะฮะ สมทวยทำอะไรเนี่ย ยังฟังเพลงอยู่เลยเหรอเนี่ย <laughs> สมทวย เฮ้ยมันฟังเพลงของสมทวยด้วย
Spobani?
โอ้โหซ้อมพูดเอาไว้จีบสาว สมทวยบอกดูสมทวยนะครับ ดูในกระจก โอ้ ซ้อมพูดครับ พูดคนเดียวครับ เลอะเทอะอะไรก็ไม่รู้ แล้วยังไงต่อ ลุกไปเล่นเกมต่ออีกเหรอ พลังงานจะไม่มีอยู่แล้วนะ ยังอยากเล่นเกมครับ โอ้โอเค อ่ะ เข้าใจความรู้สึกสมทวยนะ คือทำงานทั้งวันนะทุกคน อ๋อมีเอาขยะไปทิ้งนะครับ เอามาทิ้งตรงนี้มันจะมีประโยชน์อะไรเนี่ย เฮ้ย เอาไป เอาไปทิ้งข้างนอกดิ มาทิ้งตรงนี้ทำไม เออ อ้าว เหม็นเน่าฮะ มีคุย เอ้ย คุยขยะได้เงินด้วย ดูดิ โอ้เฟี้ยว เฮ้ย เราไม่อาบน้ำอ่ะ อ้าว นอนเลยครับ สมทวย คุยขยะเสร็จแล้วนอนฮะผม สันโดษโสดสนิทนะครับ เฮ้ย ไม่ได้ ต้องโทรเรียก ต้องโทรเรียกเจ๊มา โทรศัพท์เรียกสาวมาเล่นที่บ้านดิ ดูดิ โทรหา โทรหา เชิญมางานเลี้ยงในพื้นที่นะครับ เฮ้ย ไม่มีงานเลี้ยงอ่ะ โทรคุยเฉยๆได้ป่ะ เดี๋ยวไปดักไปหานั่งดักสาวดีกว่า อาบน้ำอาบน้ำสมทวยแต่งตัวเร็ว สมทวย อาบน้ำ ไปอาบน้ำ อาบน้ำครับ อาบน้ำให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะไปนั่งดักสาวครับ หน้าบ้านนี่แหละ ไม่ต้องไปลงทุนไปไหนไกลครับ พลังงานตอนนี้มีครึ่งหนึ่งนะ เอาเร็วๆๆๆอาบน้ำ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  อาบน้ำให้เสร็จนะฮะ นี่จำได้ว่าวันนั้นมันมี เดี๋ยวจะมีสาววิ่งผ่านอยู่แล้วแถวเนี้ย มันจะมีคนวิ่งผ่านตลอดนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราดูรอดักรอครับ ระหว่างนี้ฮะ ก็ดูว่าเดี๋ยวใครวิ่งผ่านนะ สมทวยดักแน่นอนนะ ไม่ต้องกลัวครับ เขตนี้เขตสมทวยนะ ตอนนี้ เอ่อ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนนะ สุดท้ายแล้วงานของสมทวยเนี่ยจะเริ่มไปทำงานเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงนะ เริ่มตอน ห้า ห้า พี เอ็ม ถึง สิบสอง เอ เอ็ม นะ โอเค ห้า พี เอ็ม ถึง สอง เอ เอ็ม ก็มีวันลาพักร้อน สาม วันด้วยนะครับ สามารถหยุดได้นะ สาม วันนะ งานอาชญากรรมอะไรก็ไม่รู้นะฮะ หยุดได้ สาม วันนะ โอเค สมทวยอาบน้ำเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ผู้หญิงก็ยังไม่มาแถวนี้ฮะ ไปงีบหลับตรงนี้ล่ะ ไปงีบรอครับ ระหว่างนี้ฮะ ให้สมทวยไปงีบรอครับ นี่ฮะ รอเพราะพลังงานสมทวยน้อยนะทุกคน รอก่อนครับ ดูฮะ ยังไม่มีใครมานะ ดูครับ เดี๋ยวรอ รอดู ระหว่างสมทวยหลับครับ จะมีใครเดินผ่านไหมฮะ เอากันอย่างนี้แหละฮะ hard sell กันเลยทีเดียวนะ โอ้โหจนตื่นนะยังไม่มีอะไรนะครับ เอาเฮ้ยเป็นไข้ มานอนข้างนอกร้อนจัดสมทวยไม่สบายทุกคน สมทวยป่วยครับ งานเข้าแล้วครับ สมทวยป่วยครับ กลับบ้านก่อน <laughs> เฮ้ยหรือผมต้องเพิ่มหน้าต่างเข้าไปในบ้านให้เขาหน่อยไหม หน้าต่างมันมันมันไม่ค่อยมีนะบ้านสมทวยดูดิทุกคน เนี่ยหน้าต่างไม่มีเลยนะครับผมอึดอัดโคตรอะมีหน้าต่างอยู่แค่สองบานนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังพอเหลือเงินอยู่ฮะมันยังพอทำได้อยู่นะเดี๋ยว ทำหน้าต่างให้เขาหน่อยมันจะชีวิตมันจะดูอัตคัดไปนะนิดนึงนะเดี๋ยวสร้างหน้าต่างให้สมทวยนิดนึงครับ มา เรามาดูหน้าต่างกัน ใส่หน้าต่างให้หน่อยมันจะได้ไม่ร้อนเกินไปนะมันแบบอบอ้าวนะฮะสมทวยแบบอืมไม่ได้ฮะหน้าต่างก็ไม่ต้องแพงครับถูกสุดครับสิบห้า นี่ฮะ อันนี้สิบห้าบาทไอ้สิบห้านะสิบห้าซิโมเนียนนะครับถูกๆไปเลยครับนี่เราลงตรงนี้เลยนี่ มีสีอื่นไหมเนี่ย เอาสีขาวแล้วกันอ่ะ เนี่ยอ่ะติดให้สมทวยนิดนึงครับ มันถูกครับสิบห้าซิโมเนียนเองดูดิ มันอื่นยังแพงกว่าอีกนะอันนี้ได้บานใหญ่เลยอะ เนี่ยมี eco เนี่ย footprint green ด้วยนะผมได้หืมโอเคเลยแหละเป็นแบบ คุ้มครับสิบห้าบาทนี่ฮะได้ขนาดนี้เลยนะ คุ้มคุ้มคุ้ม สมทวยไม่สบายครับอันนี้มันต้องไม่สบายกี่นาทีเนี่ยสามชั่วโมงนะต้องเป็นไข้นะครับ ระหว่างนี้ก็ โทรเรียกก็ได้มั้ง พูดคุยครับพูดคุยครับ นี่ไงนี่ไงเอเลน่านี่เอเลน่าคนที่นอนดูดาวด้วยกันเมื่อคืนนะเฮ้ยอย่าเพิ่งเล่นโทรหาเอเลน่าก่อน สมทวย สมทวยไม่ยอมครับสมทวยโทรหาเอเลน่ากันนี่เนี่ยมีการโทรคุยกันครับ เออจำเราได้ไหมอ่ะเราชื่อสมทวยนะเมื่อวานที่เธอมานอนดูดาวกับเราอ่ะเรา happy มากเลยอ่ะเรามีความสุขมากเลยอ่ะเราแบบอยากเจอเธออีกครั้งอ่ะทำไงดีอ่ะเธออยู่ที่ไหนอ่ะ พอดีเมื่อวานลุงเขาแบบอือเข้ามานะนู่นนี่นั่นบลาบลาบลานะครับ อ้าวคุยเสร็จแล้วได้อะไรไหมเนี่ยไม่เห็นมีอะไรตอบกลับมาเลยครับกลับมาเล่นเกมต่อนะสมทวย เป็นไข้ก็เป็นนะครับเกมก็จะเล่นนะ มีคนเดินผ่านหน้าบ้านครับเฮ้ยเด็กเด็ก เด็กเด็กเด็กทันไหมเนี่ย เป็นกวนเด็กก่อนครับ เป็นเด็กเป็นเล็กมาเดินผ่านหน้าบ้านนะ สมทวยวิ่งทันปะเนี่ยเอ้ยมาเด็กกลับมาเฮ้ยหาเรื่องเด็กเดียวนี่พ่อมันปะเนี่ย โอ้ยพ่อมันก็ดูสันอยู่นะเนี่ยอุ้ยถ้าโดนพ่อมันตีทำไงเนี่ย ดูดิ
Vanolindo.
เออเอ้ยหาเรื่องเด็กครับผลักครับผลักโอ้โหสมทวยมีเด็กผู้หญิงมาด้วยข้างหลัง ผลักครับผลักเด็กครับ เออผลักเด็กเอาไงเอาไงล่ะเฮ้ยพ่ออยู่ไหนไปเรียกพ่อมา สมทวยบอกไม่สบายครับ ผลักเด็กครับ ไม่สบายก็ผลักครับ บ่นถึงสารพัดปัญหาครับ มีสาวน้อยมาอยู่ด้วยอ่ะ ไม่
Zobo.
นี่ตบเด็กโชว์ครับ ระหว่างนี้สมทวยเอาละเอาละ หัวเราะเยาะหน่อยครับแก ไอ้ไอ้เตี้ยเอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ย บอกเป็นในว่าแม่เป็นลามะครับมีดุดาครับดุดาสมทวย
Warbodaish.
เอาละครับสมทวย
Quimbo.
รู้สึกแบบอะไรเนี่ยรู้สึกมั่นใจครับได้ด่าเด็กมีความสุขครับสมทวย ตะคอกใส่พร้อมครับ
Oh.
นี่ฮะพ่ออยู่ไหนไปเรียกพ่อมาเฮ้ยไปเรียกพ่อมา ไม่ต้องมาเยอะแยะไอไอเด็กไอเด็กไอเด็กเกรียนมาเรียกพ่อมา
Hoshi Bibadon.
ไหนพ่ออยู่ไหน เอาละเริ่มแล้วเด็กเริ่ม angry ครับผม angry ผลักไปครับมารยาททางผลักครับเราอย่าให้หนีครับ นี่ฮะ
Farbanoka.
เยาะเย้ยเสื้อผ้าพร้อมครับรองเท้าสีอะไรเนี่ยเอ้ย
Flazo.
เอาผลักกลับด้วยเด็กอยากมีเรื่องครับ
Shuna.
Finit Barbo.
เด็กอยากมีเรื่องครับผม
Shuna be.
Glass.
เด็กอยากมีเรื่อง เอาเริ่มแล้วครับเริ่มมีความคิดจะไฟกันแล้วนะครับผม มีบ่นสมทวยโกรธเฮ้ยสมทวยโกรธตอนนี้ ปัจจัยการสนทนาครับ สมทวยหนีแล้วครับสมทวยบอกว่าเบื่อแล้วฝากไว้ก่อนเถอะไอไอไอเด็กเอ้ยเดี๋ยวอย่าเดินผ่านหน้าบ้านนะสมทวยพร้อมไฟแล้ว หิวข้าวเลยมั้งเนี่ย โกรธครับสมทวยโกรธ เอ่ออาหารเราหมดแล้วไหม เดี๋ยวนะ อาหารของสมทวยเฮ้ยอันเมื่อวานยังกินได้ปะเนี่ย ทำความสะอาดให้หมดหยิบไปจานหนึ่งครับเฮ้ยกินดิ ทำทำไมความสะอาดหยิบไปจานหนึ่งครับกินครับอาหารเน่าก็กินได้โอ้โหควันขึ้นเลยเฮ้ยสมทวยแกยังไม่ขี้แตกเหรอ สมทวย เฮ้ย ขี้แตกเรียบร้อยครับอึดอัดครับ คลื่นไส้ครับเรียบร้อยครับแล้วคืนนี้จะไปปล้นยังไงวะเนี่ย สมทวย โอ้สมทวยป่วยครับเอานอนนอนจะได้ไปทำงาน เดี๋ยวจะได้ไปทำงานแล้วนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนี้แบบที่ทำงาน ไปทำงานเป็นเวลาหกชั่วโมงนะครับ เนี่ยมีเก็บชั่วโมงการทำงานนะเดี๋ยวเรารอก่อนนะครับ เราต้องไปทำงานตอน ห้า พี เอ็ม ใช่ไหมโอเค ตอนนี้พลังงานกำลังเพิ่มครับหลังจากที่ตบเด็กโชว์นะ อีกหนึ่งชั่วโมงจะได้ทำงานนะครับสมทวย เราต้องไปทำงานแล้วใช่ไหมเอาโอเคไป ไปก่ออาชญากรรมให้มีความสุขนะสมทวยเอ้ยไป เรียบร้อยครับสมทวยไปทำงานแล้วทุกคน เรียบร้อยฮะ มาดูชีวิตการทำงานสมทวยนะว่าแบบคือผมอยากจะรู้ว่าอาชญากรรมมันจะไปได้ขนาดไหนนะผมไม่เคยเล่นเกม The Sim แล้วก็แบบว่าทำงานประเภทนี้นะครับ แต่ตอนนี้สมทวยรู้สึกอึดอัดนะครับผมสมทวย ป่วยครับ เฮ้ยเลื่อนตำแหน่ง พัฒนาเป็นโจรเลยเนี่ยมีเพิ่มมีตอนนี้สมทวยเลื่อนตำแหน่งทุกคน อึดอัดนะครับผม เออสองชั่วโมงใช่ไหมจากการป่วยเขาร้อนมากงั้นไปอาบน้ำไป ไหนๆก็ร้อนแล้วครับผม ให้ไปอาบน้ำนะครับเผื่อแบบจะจะเผื่อเผื่อจะเย็นนะ สมทวย ป่วยก็ไม่ดีนะฮะมันก็จะบังคับนู่นนี่นั่นยากนิดนึงนะครับผม สมทวยมวยสีนะฮะเดี๋ยวนะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นโจรกระจอกโอ้โหสมทวยเอ้ยได้เลื่อนตำแหน่งทั้งทีได้เป็นแค่โจรกระจอกนะ ได้เงินเพิ่มอีกสี่สี่ซิโมเนียนต่อชั่วโมงนะรวมเป็นสิบสามนะครับผม และเขาจะยังได้รับโบนัสต่อไปนี้นะสี่ร้อยหกสิบห้าซิโมเนียนนะ สัญลักษณ์ของหน่วยโจรกรรมด้วยนะการเข้าทำงานต่อไปเขาจะเริ่มขึ้นใน วันศุกร์เวลาแปด วันศุกร์หรอวันนี้วันอะไรอ่ะอ้าววันนี้ก็วันศุกร์แล้วนี่แปดโมงแปดสองทุ่ม สองทุ่มวันศุกร์ครับอันนี้เที่ยงคืนไหม เที่ยงคืนโอเค อ่ะเราก็จะรู้ละวิสมทวยทำงานกลางคืนครับกลางวันเขาไม่ทำครับผมอ่ะขับถ่ายครับ ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับเสร็จแล้วไปนอนครับสมทวย เก็บพลังงานครับตอนนี้มันดึกนะมันไม่มีใครมาครับก็ยังมีคนเดินผ่านอยู่นะดูดิ สมทวยมวยสี่ครับ อ่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับเรากำลังตามติดชีวิตสมทวยมวยสีอยู่นะครับผม โอเคระหว่างนี้สมทวยก็นอนอยู่นะฮะ มี mailbox นะครับผม Vote is now open นะ mailbox เหรอโหวตอะไรอ่ะ ไม่รู้นะครับไปโหวตกับเขาก็อ่ะโหวตก็โหวตครับไม่รู้เรื่องครับโหวตอะไร อะไรเนี่ย อันนี้ไม่รู้นะครับมั่วซั่วครับเอาก้ามไปก่อนแล้วกันสมทวยใส่ชกต่อยครับ เอาเสียตังค์ด้วยอะไรเนี่ย โหวตแล้วยังต้องเสียตังค์อยู่เนี่ยโอ้อะไรเนี่ย สมทวยรู้สึกหิวข้าวครับทุกคน นี่ขนาดติดไอ้หน้าต่างให้สมทวยแล้วนะมันจริงๆมันก็ไม่น่าจะนี่นะ โอเค จานอย่างเน่าเลยครับ อันนี้ทำอะไรเนี่ย อันนี้ก็ทำเสร็จแล้วนี่ ทำอีกเหรอ ทำไมทำเยอะจัง โอ้ทำสองจานเลยแกทำให้ใครกิน เฮ้ยทำอีกเหรอ ทานโยเกิร์ตอีกเอ้า โอ้กินอะไรเยอะแยะครับ กินอะไรเยอะแยะนี่สมทวย โอ้ทำอาหารเก่งนะฮะตอนนี้สมทวยเริ่มแบบพัฒนาการทำอาหารครับทักษะทำอาหารเพิ่มเป็นสองนะ สมทวยมวยสีครับเฮ้ยกินให้หมดเลย เฮ้ยสาวสาวสาวส่งข้อความมา เฮ้ยฮัลโหลสวัสดีสมทวยมีเฮ้ยมีโอ้สาวชวนไปนั่งเล่นเฮ้ย ยอมรับครับไปครับสาวชวนครับเอ้านั่งกินข้าวดีๆสาวชวนเที่ยวครับเฮ้ยยังไงอ่ะสมทวยอ่ะสมทวยมาครับ สมทวยมาครับผม โอ้โหเฮ้ยสมทวยไม่ธรรมดานะครับผม เอาแล้วสาวชวนไปเล่นครับ สาวชวนไปบอร์ดครับนี่ไม่ได้โทรหาด้วยนะสาวเขาชวนไปเองนะครับ นี่สมทวยมาครับนี่ฮะ แต่เจ๊อ้วนอยู่นะเนี่ยดูดิ เจ๊ก็ เจ๊ก็อวบๆอยู่นะดูดิโอ้สมทวยหล่ออยู่นะเนี่ย ดูสมทวยกันนะ โคตรหล่อดูดิอ๋อดูมองด้วยแบบอืมสาวชวนมามองแบบเจ้าเล่ห์นิดนึงฮะนี่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเขาใส่วงใส่แว่นนะดูหน้าสมทวยอืมคืนนี้เธอเจอฉันแน่ฮะสมทวยครับ ดูท่ามองสมทวยก่อนนะอย่ามองว่าสมทวยเป็นคนดีฮะอาชีพก็ไม่ดีแล้วครับผม โอเคสำหรับ อี พี นี้ประมาณนี้ก่อนแล้วครับครับส่วนการมาเดทของสมทวยจะเป็นยังไงรอติดตาม อี พี หน้าแล้วกันก่อนจากกันไปในวันนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะถ้าใครที่กำลังติดตามชีวิตของสมทวยอยู่นะครับผมอ่ะสำหรับ อี พี นี้ประมาณนี้เดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นยังไงติดตามกันด้วยนะครับชีวิตของสมทวยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามารับชมนะสวัสดีครับบ๊ายบาย